ทายเด้อจ้ะ <laughs> แอดยาก็ ขอบคุณนะคะ นี่ก็คือที่มาของ ช่องแอดยาจันหอมวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนายช่างคุณนายสวนผักนะคะ ที่ทำให้แอดยาได้รู้จักคำว่า YouTube นะคะ งั้นไม่รู้จักคำว่า YouTube หรอกนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า เพราะว่าอัน เป็น เอฟ ซี นะ เมื่อก่อนไม่รู้จักคำว่า YouTube เลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จักคำว่า YouTube เพราะว่าเป็นคนแก่แล้วเนาะ ไม่รู้จักคำว่า YouTube อ้าว มันดังอยู่ไหม ดังเข้าไปในโน่นไหมนะคะ <laughs> ใครทักมาในไลน์เอ่ย อันไหนติ้งนะ อ๋อ โน่นแอดย่าไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนเหรอคะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ช่อง เอฟ ซี น้องโฟกัสจลัดพล เอฟ ซี นายช่างนะคะ เอฟ ซี คุณ นายช่างคุณนายสวนผักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดย่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออวยพรให้บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ ของนายช่างและคุณนายสวนผักเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยนะคะ พ้นนะทุกอย่างไวๆนะคะ พ้นข้อกล่าวหานะคะ ตำแหน่งที่ไม่ต้องการนะคะ ตำแหน่งที่ไม่ต้องการที่นายช่างกับคุณนายได้รับนะคะ หลังจากที่เขาเรียกว่า ความตั้งใจเนาะ บางครั้ง ความดีและความตั้งใจของคนเรานะ มัน มันคิดได้หลายอย่างเนาะ ความตั้งใจดีนะคะ แต่ก็โดนว่าแบบประสงค์ร้ายนะคะเนาะ แม่แม่ เอฟ ซี ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมา วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ วันนี้นายช่างกับคุณนายกับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราก็มาทำบุญกัน มาทำบุญที่บริษัทนะคะ เอ็ดย่าก็เข้าไปดู ยังไม่ได้ดูครบทุกคนนะคะ เมื่อเช้าเข้าไปดูในช่องของนายช่าง กับคุณนายสวนผักนะคะ ก็ดีใจเหลือเกินนะคะเนาะ คนเราคนดีเราก็ยกย่องนะคะ ยกย่อง เทวดาเห็นนะคะ ต่อเราทำดีและคนไม่เห็นนะคะ แต่เทวดาเห็น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ <laughs> เปิดพัดลมที่มันไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ <laughs> มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์เนาะ คนเรา เดี๋ยวนะคะ เน็ตไม่ดีอีกใช่ไหม ดีไหมภาพดีไหมแม่แม่ ใครเข้ามาทักทายเด้อ เดี๋ยวแอดย่าอันนี้ก่อน ร้อนนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกมากเลย ทั้งฝนทั้งลมนะคะแม่แม่ ทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะ แอดย่าก็เป็นห่วงบ้านลูกเมื่อคืนนะ แต่พอดีลูกตัดต้นไม้อะไรหมดแล้วนะคะ ก็เป็นห่วงนะคะเนาะ เมื่อคืนก็ไปทำกับข้าวให้ลูก <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ เอ๊ะ มันทำไมหมุนติ้วๆนะคะ อืม เน็ตไม่ดีอีกแล้วนะคะ อย่าว่าเน็ตล่มนะ <laughs> วันนั้นไลฟ์สดอยู่ดีๆเน็ตหายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะ ขอให้อวยพรให้กับบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ ตลอดไปนะคะ อ้าว หมุนแล้วเห็นไหม การเชื่อมต่อ เอ้ย ตลอดเลยนะ หมุนนะ อย่าว่านะ อย่าว่านะ หมุนนะคะ อย่าว่านะ อย่าว่านะ <laughs> ฮันแน่ดีแล้วเหรอ เอ้ย ทำไมเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหรอ ค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่แม่ ไลน์อีกแล้วใช่ไหม แบบนี้ตลอดเลยเวลาไลฟ์สดอ่ะ เอาหมุนอีกแล้ว ทำยังไงดี แชร์ Wi-Fi เครื่องนี้ก่อน ดีหรือยังเอ่ย <laughs> ดีหรือยังเอ่ยแม่แม่ ดีหรือยัง ใครเห็นมั่ง ใครเห็นมั่ง ค่ะ พี่สาววรรณลิน พี่สาวบอกน้องแล้วว่าเน็ตน้องดีหรือยัง เนี่ยค่ะ เน็ตมันไม่ดี น้องแชร์ แชร์อีกเครื่องหนึ่ง แชร์ Wi-Fi ในเครื่อง สวัสดีค่ะพี่สาว พี่สาวสวัสดีค่ะ เน็ตดีหรือยังเอ่ย มันหมุนอยู่อะ น้องก็เลยแชร์ Wi-Fi เครื่องนี้ อ้าว เอาหายหมดแล้ว ทำไมมันไม่ดีอ่ะ อ้าว เอาได้ละ ได้ละ แชร์อีกเครื่องหนึ่ง โอ้ย ตาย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  ถ้าขึ้นไลฟ์ทีไรทุกทีเลยนะ แปลกมากเลย <laughs> ค่ะ ดีแล้วใช่ไหมพี่สาว สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า อืม